อ่ะไปดู DICE กันดีกว่า ชื่อเพลงว่า Trap U
แปลว่าอะไรอะ trap
Trap แปลว่ากับดัก อ่ะ มันก็
dry
Trapu ปะล่ะ TRAPU
เพราะแต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็แนวๆคล้ายๆกันมีความดุดัน แต่ว่านี่สิ
อ๋อเธอดูแล้วเหรอ เธอดูไปแล้วเหรอ
ไม่เห็นภาพโปสเตอร์แบบ
อ๋อภาพโปสเตอร์
มีความแดงเดือดอยู่นะ
อ่าโอเคอ่ะ
อ่ะไปดู dry
เท้าใคร
อโป ใช่ปะ
โหหน้าผม
ผมบอลด้วยอะ เลิศ เข้า theater วะ เฮ้ย location ไปหาที่ไหนวะเนี่ย สวยมาก
ดูเซ็ตขึ้นมาหมดเลยอะ
เออ อุ้ย
โอ้โห กล้อง
อันนี้คือดนตรีเพลงแล้วเหรอ คนลุกรอ
อ๋อทุกคนอยู่ใน theater
วายเป็นนิทรรศการอีกแล้วอะ อุ้ย costume เยลูก
อุ้ยแม็กดอท
ว้ายเนี่ย ที่
ว้าย
มีผมแดง
Come to my game, you just run away และฉันจะตามจับตัวเธอให้ทัน
เอ้า เอา
หนีและซ่อนแอบ
เซ็กซี่มาก
hide from sight in your attention จะไปแอบหนีฉันให้ทัน Run and run run
วายออโต้
ยังไงก็วิ่งไม่ทัน I'm a hunt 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 Catch only you the one จะทำให้
ทันทันทัน
อุ้ยโอโป
ว้ายโอโบน่ะ
ก็
อุ้ยแต่เขามี signature
เธอนะติดกับดักของฉันแล้ว
อุ้ยเขาเป็นแบบ คนสร้างเหรอ
signature เหมือน MV ก่อน
ไม่เคยชอบใครเท่าเธอคนนี้ทุกที่บาดใจ
เออ
lovely baby
ว้ายผมบอล
รู้เลยยังไงต้องเป็นคนนี้เธอทำใจฉันเต้น
ดูไม่ค่อยได้นอนนะคะ
You trigger my trap
ว้าว
อุ้ยเอ็นดูดองชีละ
Trap, trap, trap you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you
เอา
ก็แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้ให้อยู่ไม่ให้เธอหนีไป
อเล็ก
เป็นแบบ
This trap's for you
รวมคนชมรมการแสดง
กับดักนี้แค่เธอ Trap, trap, trap you ระวังเอาไว้เลย
เออพี่เจ
I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้
เออ
ว้าว
ให้อยู่ ไม่ให้เธอหนีไป
โหดอ่ะ
This trap's for you กับจากนี้แค่เธอ
เขาจะมีความแบบ
Yeah, oh I'm on you
ยูนิเซ็กนะวงนี้
เพราะฉันคือ master คือเธอ
อ๋อ
player จะทำให้หลงละเมอและใช้คำว่าสะกดทุกอย่าง
ว้าวแล้ว
You're losing in my game แค่ forget my name it's always the same เมื่อเธอได้ยินบทเพลงที่บรรเลง This is my game ขอให้เพลิดเพลินเชิญ enjoy ไปกับเกม Like a magic show, it's a trick you don't know.
โอ้โห
Watch out the love you grow. I will cast a spell on your soul.
อิงเยอะอยู่นะเพลงนี้
อืม
Don't care เธอได้เวทมนต์เธอต้องหลงต้องติดกับรักฉันคนเดียว ไม่เคยชอบใครเท่าเธอคนนี้
ฉันเหรอ
ทุกที่เปิดใจ
feel แวมไพร์เวอร์แบบ
lovely baby
โอ้โห setting แบบ
รู้เลยยังไงต้องเป็นคนนี้เธอ
feeling แบบเมื่อก่อนเวลาฉันไปดูแบบพวก
อืม
ทำใจฉันเต้น
ลองละคร
ดูแล้วไป
อุ้ย
You triggered my
หลอนนะเจออย่างเงี้ย
trap, Trap you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้ให้อยู่
จะไม่จะหนีไป
ไม่ให้เธอหนีไป This trap's for you กับดักนี้ให้แค่เธอ Trap
ว้า
you
ว
ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้ให้อยู่
setting สวยมากเลยครับ ให้อยู่ไม่ให้ฉันหนีไป
ไม่ให้เธอหนีไป
แดงเดือดมาก
This trap's for you กับดักนี้ให้แค่
แวะ
อุ้ยมันมีสองคนนะคะ
เธอ
อุ้ยเบรกแดน
คุณน้อง
เออ เออเออป้าป้า ไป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 
นี่นี่นี่
เออเออโหมัน อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยวิ่ง
อุ้ย มุมกล้องแบบ
เออ เออพี่มินเนี่ยยังไงยังไงไปไป
อุ้ยโหดไปป่ะเพลงอ่ะ
แต่ไดคือเต้นแบบ ท่ายากนะเพลงใดอ่ะ หู วงเพื่อ performance จริง
โอ้
ๆรู้ก็
โห MV ชั้นสูงแบบชั้นสูงมาก
ความ art อะเนาะ อืม ใช่ เออยั่ว
โอ้โห โดนกับดัก โทษนะคะ
ซองอโป
ขอโทษนะคะที่อ่านเพลงว่าตะปู ภูมิกับ
โอ้ไม่โอ้ไม่ art สูงมากวง
คือทีมนี้คือทีมอาร์บีนา แน่นอนถ้าเกิดสวยอยู่ใน The Face ทีมนี้คืออาร์บีนาส่วนทีมนั้นคือทีมบัสคือทีมโทนี่
อืม character ชัดไม่ถึงว่า
character ชัด
พอมาดูสองวงของซันเลย์มันแบบแตกต่างกัน เยี่ยมแต่ว่าคุณภาพในการลงทุนแบบ
สูงอยู่นะ
โคตร
คือเอาจริงๆคือ
MV อะลูก
อันนี้ก็ชื่นชมเสื้อผ้าหน้าผมลงละคร art director คือแบบทำออกมารวมถึงมุมกล้องอ่ะโอ้โห
อืม
DP นี่คือทำงานหนักอ่ะ DP คือทำงานหนักมากอ่ะ
คือเล่นกับเพลงแบบ
คือเพลงมันมีความแบบฉันรู้สึกฉันฟังครั้งแรกนะฉันมีความรู้สึกเหมือนกับฉันโดนสะกดจิต
อืมอืม
แล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบภาพมันแบบสับสนไปหมดอะว่าสรุปแล้วเราต้องเป็นใครเราต้องเข้าใจป่ะถึงว่าเป็น mood ประมาณนั้นอะเสื้อผ้าหน้าผมฉากเปิดฉากเข้าโรงละครอะไรแบบเนี้ยมันมีความแบบวงนี้มันเป็นความแบบ art สูงมากอะ art บีนาเท่านั้นอะ พวกเนี้ย
แชมพูครีมด้วย แชมพูละครีมนวดอะ
อ่ะ
หรือว่าก็เลิศเลิศ
ชอบซีนที่เขาแต่งหน้าให้จีซังนอนไม่ยังไม่ได้นอนอ่ะแต่ว่าคอนเซปต์คล้ายๆกันนะหมายถึงว่ามีความแบบหลอนๆเท่ๆเหมือนกัน
Theater เข้ามาดูนิทรรศการใดๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบอีก
อืม
mood หนึ่งเขาจะเป็นคนแสดงตลอดนะ
ใช่ ใช่
แบบอย่างเพลงโมนาลิซาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย MV 2
ตีทำไม
มันเป็นการเรียกไงแบบ MV 2เขาเข้าคลาสอันนี้นี่ที่เป็นเด็กฝึกนี่ที่เป็นแบบเฮ้ยยังชอบเลยอะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
ตื้อที่มันเป็นคลาสเรียนอะ
แล้วก็กลายเป็นคลาสนี้แล้ว
เออแล้วก็แบบซ้อม
อ๋อมี story เหรอ
อ้าว
แล้วเพลงแรกเป็นอะไรไปดูนิทรรศการ
เป็นแบบตามหาอยู่
เออตามหางานศิลปะชั้นสูง
เออ ก็เลยอยากเรียน
แล้วก็ไป train
ใช่ไป train พอ
แล้วก็อันนี้ก็คือมาขึ้นเวทีแต่แอบขึ้นนะยังไม่มีคนดูอันนี้เป็นการซ้อมใหญ่
train ปุ๊บ แสดง ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่เป็น preliminary
ถูก
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีคนดูแหละจะดูใหญ่ขึ้น
พอมีคนเป็นการโชว์ลีลาอลังการ
เออ
ซันเร
โชว์อะไรนะ
ลีลาอลังการ ซันเร
มันคืออะไรนะเนี่ย
สตาร์เซ star stage ไงเป็นแบบ stage ของดาว อันนี้คาดหวังเลยนะคอนรวม ส่วนมิกฟุตไปไงตามเธอไหมไว้
มีผู้ยังเที่ยวอยู่ มีผู้ยังเที่ยวอยู่
เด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  เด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  Who is bad news
ไม่เขาไปเที่ยวแล้ว
เอาไปเที่ยวแล้วก็เลยต้านเธอไม่ไหวไง
ซ่อมรถไปเที่ยว
กูงง ให้มันเหมือนกันนะ ตะวัน
ไปดูกันเลยกับ
dry
โคตรชอบ
เลยอะ ไม่ได้ไม่ยังไม่ชอบ เอาใหม่
Dice
โคตรชอบ
เลยอ่ะ
ไม่ได้
เอาแล้วไงอ่ะต้องแบบ inner อะไรเหรอ
เอาลองพูดมา
Dice โคตรชอบ
เลยอะ เลยยัง
กูเริ่มไม่ชอบละ
ตาห้องทำไมครับพี่
ใช่ไปดูกันดีกว่าไปน้องมินนอนรอนานแล้ว
ป้า แม่ตอกน่ารัก
อุ้ยเฟรมผมน่ารักอ่ะ โอ้
เออเล่นลูกเต๋า dry
อ๋อ อุ้ย
ได้รับ
คำเชิญ
ไปรับเชิญ
8 โมง
เวลาที่เธอเข้ามาทักทายใจฉันหยุดชะงัก
ว้า ย น่ารักอ่ะ
ว้าย
Baby you my future
ผมเทา
และ you such a treasure
ไม่จีซังคือแบบ
ครั้งที่เรานั้นได้
ว้าย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สัมผัสเป็นความรักในใจ คนบ้ารักโคตรน่ารัก
ผอมลงปะ
ไม่ให้หลงรักได้ไง
ไม่ Charisma class
Baby you give me butterfly ก็เขินแต่อยากหา
โอ้ยแมดด็อก โอ้ ย
แค่นั้นเธอใจละลายคิดทั้งวันว่าจะบอกความในใจเราชอบแล้วเราเลยรีบบอกไม่งั้น
ว้าว เอออันนี้เป็นอาจารย์ charisma class เหรอ
ไม่รู้หรอกว่าฉันคิดยังไง
Crush on me ป้า
ว้าว
I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine
เออ
ได้นะ
Baby it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night
อ๋อนาย
อ้าว
ให้ฉันชอบเธอว่า
อุ้ยเท่านี้น่ารัก
เฮ้ยฉันชอบเธอว่ะ
ชอบเลยอ่ะ
อุ้ยเฟรมหล่อจังอ่ะ
น่ารัก ผมดำน่ารัก
เมนอ่ะเมนแต่วันแรกอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เออเดาโดนตีได้
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
ให้ฉันชอบว่า
เธอชอบเลยอ่ะ
อุ้ยเพลงพอจัง
ลูกเต๋าเหมือนโดมิโนพิซซ่าเลยเนาะ
ให้ฉันชอบเธอว่ะ Hey ที่ไปรักเธอทุกครั้งที่จะแค่เธอทุกวัน
ว้าย
ว้าย
ออโต้
I've been giving you all of the signs แต่เธอแกล้งไม่รู้เรื่องใช่ไหม
Hey, come on now.
ทักมาฉันต้องกลับไม่เคยกัน 10 วิให้ไปหารอยนี้ไม่เกิน10
Physical class
เฟรมชีสเน่เน่
นาทีถามจริงอยากรู้ว่าที่จำไปยังไม่ใช่ป่ะใจชัดเมื่อกันเนี้ยก็ต้องบอกกันตรงๆนั่นละ
อุ้ย
Please open up to me.
โอ้
Look in my heart and you'll see inside that there is only you, baby.
แมดด็อก มินเด่นมากเพลงนี้พูดเลยนะ
เขินแต่อยากเข้าหา
หม่ำหมีน้องมินนี่
Self confidence
ว่าจะบอกความในใจเราชอบแล้วเราไม่รีบบอกคนอื่นเขาแย่งเธอ
พี่โอโบลูก
จะทำยังไง Hey, I
อุ้ย
Like you
อุ้ยมินร้องฮุกสองรอบเลยนะเนี่ย
baby, can you
you be mine
Baby, it's true.
ว้า
อ่า แกอเล็กนะฮุก
lately, all day,
All night grooming class เออ
โอ้ยฉันชอบเลยว่ะ
อุ้ยมันต้องเป็นลุคกลุ่มมิ่งอะไร
เป็น international แบบ
About you all
student เอ้ยเมื่อกี้แม็กดอกกับอาโป
เธอชอบฉันหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เปลี่ยนลุคว่ะ
ชอบช่วยบอกได้ไหม
ว้าว
หล่อมาก
ลุคงานพรอม
โคตรชอบเลยว่ะ
Tell me you want me
โอ้ย
มีเธอคนเดียว
พี่ซังโอ้ย
I have only you it's always been you gonna let you know that
ปา
ฉันก็ชอบเลยอะ
อโปลูก
Thinking about you
ชุดนี้ถูกกล่าวมาก
เธอชอบฉันหรือเปล่า เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
เออ
โอ้ยยังไม่จบนะ
ออร่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง มัมมา
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
มัมมา
หม่าหมาคือชอบลูกตัวเองใช่ไหมหม่าหมา
มัมมา มัมมาอันนี้เป็นแฟนฉัน มัมมา
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอ๋ออุ้ย
อุ้ย ลูกเต๋าต่อไปจะเป็น11เป็นเลข6กับเลข5
โอเคนึกว่ามีแบบ ก็คือสมาชิก
ก็คือเรียนจบแล้วกำลังจะได้ไปทำอะไรต่อ
เป็นภาพเศร้า
เป็นใบประกาศนียบัตร
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ